ว่าสร้างไว้ยังไงฮะ มีความงดงามทรงคุณค่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามามาชิมมาลองทำก่อนว่าขนมสาลี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอช่วงที่นึ่งสาลี่เราจะพาไปชมบ้านเรือนไทยชั้นบนนะครับเป็นห้องเรือนไทยร้อยปีนะครับ ครับเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลย เป็นเป็นอะไรไหมครับไปชิมน้ำพริกเผาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง แซ่บไหมฮะ ครับเป็นรสชาติของของคนที่นี่ฮะจะจะแซ่บๆจะ เป็นเผ็ดหน่อยเผ็ดแล้วก็จี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาชิมมาชิมสาลี่ดูว่าสาลี่เป็นยังไงจะละมุนลิ้นแค่ไหนยังไงครับขนมสาลี่เป็นขนมป่าพื้นบ้านพื้นถิ่นของอำเภอบางปะมานะครับ ที่ว่าชื่อสาลี่ทราบว่าทำไมชื่อชื่อว่าสาลี่ทราบไหมครับมีใครทราบไหม ไม่ตั้งชื่อว่าสาลี่ ไม่ทราบไหมครับ
ค่ะ อันนี้
คือสาลี่เนี่ย
สมัยของคุณแม่เลยค่ะ
ครับ คือมันเป็นอาหารเป็นขนมพื้นถิ่นของบางปะมาที่อำเภอบางปะมาจะมีตำบลหนึ่งชื่อว่าสาลีมันเลยแบบเหมือนว่ามันเพี้ยนมาจากสาลีหรือว่าขนมสาลี่นะครับ จะมีขนมพื้นบ้านพื้นถิ่นแล้วก็นิยมใช้กันในในงานมงคลนะครับหรือว่างานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับงานวันเกิดอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้ใช้ว่าพวกมันคำว่ามีผงฟูเนี่ยคือเฟื่องฟูอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยววิทยากรเขาจะแนะนำวิธีการทำนะครับถ้าท่านใดสงสัยก็ถามวิทยากรได้นะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อกัญญากรทับทิมทองนะคะ เป็นวิทยากร ขนม อันนี้จะเป็นขนมสาลี่ แล้วก็อีกขนมหนึ่งก็คือขนมสัมปันนีนะคะ ค่ะ อันนี้เรามาเรียนขนมสาลี่กันนะคะ ก็จะมีเป็นแป้งเค้กนะคะ แป้งสาลี เป็นแป้งของบัวบัวแดงก็ได้ค่ะ แป้งบัวแดง แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ไข่ไก่ ลูกเกด แล้วก็ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะมี เอส พี เอส พี ตัวนี้จะทำให้สาลี่มันนุ่มฟู ค่ะ แล้วก็ผงฟูก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นด้วยให้ให้มันฟูขึ้นยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะมีเกลือ เกลือนี้ของอะไรก็ได้ค่ะ เอ่อ อันนี้ต้องขอประทานโทษพอดีเรา ลองทดลองใช้สัมปันนี เอ้ยใช้อะไรนะ ของใบเตยกับ
นน้ำใบเตยอะค่ะ
ใช่มันไม่ฟู
อ๋อ
มันไม่ขึ้นฟูแล้วมันด้านอ่ะเลยต้องขออนุญาตใช้สีใช่
ใช้กลิ่นกับสี
เดี๋ยวต้องต้องทดลองสูตรใหม่ พอลองมันใส่แล้วสีมันไม่ขึ้นด้วยแล้วมันทำให้ไม่ฟูค่ะ เลยขออนุญาตใช้สีปกติชุมชนเราจะไม่ใช้สารสังเคราะห์อยู่แล้ว ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอา ไข่ไก่นะคะ สามฟอง ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ ทุกอย่างส่วนผสมที่เป็นน้ำใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำแล้วก็เป็นน้ำตาลทราย แล้วก็จะเป็นผงฟูหนึ่งช้อนกับเกลือเกลือป่นครึ่งช้อน น้ำตาลทรายนี่สองอ่าเราทอนสูตรมาเหลือร้อยสี่สิบกรัม น้ำเปล่าร้อยยี่สิบนะคะ แป้งแป้งแป้งที่เราจะใส่ที่หลังเดี๋ยวเราจะต้องตีก่อนแล้วแป้งนี่เราจะไป ร่อนร่อนร่อนให้มันบางขึ้น อันนี้ เอส พี หนึ่งช้อนชา